เอ้ยโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้า Brioso R/A นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นรถที่ราคาถูกมากขายที่ร้านซอเทอร์นั่นเองนะเพื่อนๆนะเป็นรถที่แบบค่อนข้างสวยงามนะครับนี่ครับดูรูปทรงฮะทำไมถึงแนะนำคันนี้วันนี้นะเพื่อนๆคันนี้สามารถอัพ House ชัวได้นั่นเองนะครับเห็นจิ๋วอย่างนี้แต่แจ๋วมากนะครับผมขับโคตรมันนะครับผมเอาไปขับมาสักพักใหญ่ๆตั้งแต่มันมาวันแรกๆเลยนะครับแต่ว่าเพิ่งจะได้มีโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะครับเพราะว่าเห็นว่าเฮ้ยในเอ่อของ House Work เนี่ยเหมือนว่าจะเหลือไอ้คันนี้น่าจะน่าจะคันสองคันนี่แหละเพื่อนๆที่ยังเหลืออยู่นะครับผมแต่ว่าผมหยิบคันนี้มาแล้วกันที่จริงอ่ะอยากรีวิวเป็นคันแรกๆเลยนะเพราะว่าถูกใจมากนะครับในอันเดิมเนี่ยมันก็ขับดีมากแต่ว่ามันไม่ค่อยแรงนะครับแต่พออันนี้มันอัพเฮาเข้าไปอ่ะหน้าตาอย่างเงี้ยแต่คือโคตรแรงเลยนะครับผมคันนี้มันเป็น class compact นั่นเองนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเอาไปเทียบเนี่ยไม่สามารถเทียบกับ class compact อื่นๆได้แล้วถ้าจะเทียบคือต้องเทียบกับรถระดับสปอร์ตแล้วนะครับเพราะว่ามันแรงมากๆออกตัวก็ดีนะครับผมแล้วก็คันเล็กน่าจะได้เปรียบในทางการเข้าโค้งอะไรอย่างนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมคันนี้เพื่อนๆมันผสมเยอะมากนะครับผมคันนี้ได้ต้นแบบจากเจ้า Fiat ห้าร้อยผสมกับ Fiat ห้าเก้าห้า Abarth นะครับผม Mini John Work Cooper ดับเบิลยู อาร์ ซี นั่นเองนะแล้วก็ได้มาจากนิสสันไมครานั่นเองนะเพื่อนๆนะคือแบบโอ้โหมันผสมเยอะมากๆนะครับผมเออมันผสมโคตรเยอะเลยนะครับก็เหมือนแบบว่าเอาส่วนตรงนั้นตรงนี้มานิดนิดหน่อยๆคือเอาเอาอันนั้นอันนี้อย่างละคันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆมามาผสมนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ได้รู้เหมือนกันนะผมไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถแบบแนวแนวสามประตูอะไรประมาณนี้ผมไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะครับอันนี้มันก็แบบ ผมว่ามันดูน่ารักนะแต่รวมๆมาผมว่ามันเหมือน Fiat นะครับมันเหมือน Fiat เลยแล้วก็คันนี้เป็นเป็น Grotti นั่นเองนะครับก็นะเป็น Fiat แน่นอนนะครับแต่ว่าน่าจะผสมกันมาเยอะเลยเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมพาไปดูของแต่งกันนะครับโอเคของแต่งไปทั้งหมดสิบเก้าชิ้นนั่นเองนะเพื่อนรวมกับของ House Work นะครับแต่ว่าผมได้อัพไปแล้วนั่นเองนะครับ Armor ใส่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเบรกนะครับใส่ของ House Work นะแล้วก็ Bumper นะครับก็ประมาณนี้มีตัวเลือกไม่ค่อยเยอะมากนะครับก็คล้ายๆของเดิมเลยนะครับผมใส่เป็น Street นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้เป็น Diffuser หลังนะครับก็มีนิดเดียวนะครับมีอันเดียวเองนะครับ Engine นะครับเป็นของ House นั่นเองนะ Hood นะครับก็มีไม่ค่อยเยอะคือเอาง่ายๆว่าเขาไม่ได้อัพของแต่งเข้ามาใหม่เลยนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะไฟผมใส่สีฟ้านะครับแล้วก็ไฟหน้ารถผมไม่ได้ใส่ครับแล้วก็ลายมีประมาณนี้นะครับผมก็มีประมาณอ่าสี่ลายนะครับผมหลักๆก็คือสี่ลายก็คือลายนี้ลายดั้งเดิมนะครับสองลายนะลาย Spunk กับลาย Atomic เนี่ยเป็นแบบลายดั้งเดิมของเกมนะครับเขาเพิ่มมาเป็น House Work Racing กับ House Work Elite นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ป้ายทะเบียนใส่สีดำนะครับแล้วก็สีนะครับผมใส่เป็นสีดำนั่นเองนะครับผม แล้วก็ใส่ลายเข้าไปมันก็เลยเป็นแบบนี้นะแล้วก็ลูปนะครับข้างบนนะก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นปะ ดูประมาณนี้นะครับสปอยเลอร์นะครับก็เพิ่มของเฮามาสองอันนะครับที่เหลือก็คือธรรมดาแล้วนะครับผมใส่ไปในนี้นะก็มาที่ suspension นะเพื่อนๆก็ใส่เป็นอันสุดท้ายเลยครับก็คือของ House Work นะแล้วก็เกียร์นะครับผมของ House Work นั่นเองนะครับแล้วก็เทอร์โบเป็น stage สามนั่นเองครับแล้วก็ล้อนะครับผมก็เป็นของ Track นั่นเองนั้นเพื่อนก็เป็นเอ่อ บี บี เอส นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่หน้ายางเป็นของ Atomic นะครับให้มันเข้าแบบกับกับลายนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะ โอเคแล้วก็ใส่ bulletproof นะครับแล้วก็ควันรถผมไม่ได้ใส่นั่นเองนะครับแล้วก็ Windows ใส่เป็น Light Smoke นั่นเองนะครับให้มันดำนิดเดียวพอนะของแต่งก็มีไม่เยอะมากนะครับเป็นสไตล์รถเก่าๆนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าโคตรซิ่งนะครับซิ่งแน่นอนคันนี้นะเพื่อนบอกเลยว่าถ้าเพื่อนได้ลองนะติดใจแน่นอนนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปซิ่งกันอ่าผมเดี๋ยวผมเรามาฟังเสียงท่อกัน อ๋อเป็นไงครับเสียงท่อแม่งแบบจัดจัดมากอะจัดจ้านมาก โอ้โหรถแม่งขับแบบต่อเกียร์โคตรมันครับข้างในก็ประมาณนี้นะครับข้างในก็ค่อนข้างเก่าแล้วก็แบบว่าย้อมแมวหน่อยนะครับเพราะว่ามันมาตั้งนานแล้วนะครับมาแบบแรกๆเลยนะครับผมคันนี้นะมาโคตรนานแล้วนะครับ โอ้โหรถเฮ้ยเฮ้ยรถรถขี่ไม่ออกเหมือนรถดับอ่ะก็ top speed คันนี้นะเพื่อนๆอยู่ที่ แปดสิบสามจุดแปดเก้า ไมล์นะครับผมหรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะอันนี้คือธรรมดานะครับมันก็ไม่แรงนะเอาพูดตรงไปแปดสิบอ่ะเออไม่งรถ เอ็ม พี ซี แล้วอ่ะนะครับแล้วก็ top speed หลังแต่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า ไมล์นะครับหรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเก้าเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะถือว่าโอเคเลยนะอันนี้เป็นเป็น class compact ไงเพื่อนๆถือว่าเขาขับได้ดีแล้วก็รถเนี่ยมันเป็นรถแบบออกแนวแข่งอ่ะผมว่า top speed มันไม่เยอะมาถูกแล้วนะครับคันนี้เพื่อนๆหลังจากอัพ How Work นะครับผมก็กลายเป็นอสุรกายเลยนั่นเองนะเพื่อนๆนะก็ top speed เขาน่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้าศูนย์ ไมล์นั่นเองนะครับหรือว่า สองร้อยสิบสามจุดสองสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะแล้วก็แรงไประดับที่ ยี่สิบห้า ของ How Work นะครับก็คืออันดับใกล้ๆท้ายเลย How Work ในปัจจุบันมีทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด คันนั่นเองนะเพื่อนก็คือคันนี้อันดับที่ ยี่สิบห้า เลย ถือว่าคันนี้ คือมันมันมันอยู่อันดับท้ายๆกันจริงนะแต่ถ้าเทียบใน How ทั้งหมดอ่ะคือถ้าเราไม่ได้มองแค่ top speed อ่ะคันนี้แม่งขับดีนะเว้ยอันขับดีแบบ top สิบแน่นอนอ่ะนะครับคือมันขับดีมากปกติรถคันนี้มันขับดีอยู่แล้วนะครับคันนี้น้ำหนักแค่แปดร้อยห้าสิบกิโลนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็เป็น เอ ดับเบิลยู ดี หรือว่าขับสี่นะครับเกียร์หก speed นั่นเองนะแล้วก็รถเนี่ยคือเรามาขับใน free mode แม่งดูเหมือนไม่แรงนะเว้ยแต่จริงๆอ่ะคือแม่งผมว่าเทียบระดับสปอร์ตได้เลยนะเทียบระดับสปอร์ตแบบไม่อัพฮาวอ่ะผมว่าไหวนะเว้ยแบบเทียบพวก ไอ เอ็กซ์ หรือว่าพวกพาไลผมว่าเดี๋ยวเอาไปลองดีกว่าเดี๋ยวไว้เพื่อนๆเห็นภาพว่าเฮ้ยมันแรงระดับไหวเลยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่ยังไม่ไหวนะครับอาจจะยังไม่ไหวผมจะพยายามเลือกสปอร์ตที่เป็นแบบตัว top ๆของสปอร์ตมาเลยนะเพื่อนๆเพื่อมา test กับคันนี้เลยให้ดูว่าเฮ้ยคันนี้ไม่ไหวจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวอยากลองในสนามเหมือนกันนะเพราะว่าคันนี้ผมคิดว่าโดดเด่นมากถ้าในสนามนะครับแล้วก็ผมคิดว่าแม่งน่ารักอ่ะเออรถแม่งโคตรน่ารักแม่งโคตรน่าขับนะครับจริงๆผมชอบขับนะแต่ว่ามันมันไม่แรงอ่ะเออมันไม่แรงแค่นั้นเองนะครับแต่ว่ารถมันดูทรงดีนะเว้ยตอนมันตอนแค่ตอนมันยังไม่อัพเฮาอ่ะใน patch ดั้งเดิมก่อนที่ยังเป็นภาค Legacy อ่ะอย่างเดียวอ่ะคือรถมันดูดีมากนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ผมให้ไปที่สิบเต็มสิบนะคือไม่ไม่ได้อวยนะครับคือแม่งรถแม่งดีจริงครับแต่อัพเฮาผมบอกเลยครับอัพเฮาแพงมากนะครับผมคันนี้น่าจะโดนหลักล้านอ่ะรถราคาหลักแสนนะครับแต่เพื่อนๆอัพเฮาทีก็น่าจะโดนหลักล้านเลยนะครับผมก็นะก็เข้าใจนะครับค่าอัพเฮามันแพงหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ คุ้มค่าวะเออผมว่าคุ้มว่ะ <laughs> ถ้าหลักล้านแล้วผมได้แบบรถ feeling นี้นะผมว่าโอเคมันเป็น feeling ที่เรายังหาในเกมไม่ได้อะนะครับคือมันไม่เหมือนคันไหนเลยอะเพื่อนๆต้องลองมาขับดูแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับคือ feeling มันหาจากคันอื่นไม่ได้มันเป็น feeling อีกแบบนึงเลยนะครับคันเล็กๆแรงๆอะไรเงี้ยเลี้ยวดีๆอย่างเงี้ยมันหาจากคันอื่นยังไม่ได้นะครับก็ลองมาลองขับดูแล้วกันถ้าใครที่ชื่นชอบรถแบบแนวๆรถแบบเนี้ยผมว่าแม่งน่าถูกใจมากนะครับน่าจะถูกใจโคตรนะฮะ ก็หน้าตาแม่งก็ดูดีนะ หน้าตาแม่งดูดีด้วยนะครับ เออแม่งก็ดีครบองค์ประกอบมากสำหรับคันนี้นั่นเองนะครับ ผมก็ชอบนะ เสียงท่อก็ไม่เงียบนะ เสียงท่อค่อนข้างลั่นคล้ายๆกับพวกรถรถแข่งอะไรประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเอาไป test กับรถสปอร์ตให้เพื่อนๆดูเลยว่า เฮ้ยแม่งไหวจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะพยายามเลือกรถ top top มานะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆก่อนไปนะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ยอมเบา W ตอนที่เลี้ยวอ่ะ ผมบอกเลยว่ามันไม่ยอมเข้าโค้งเลยนะครับ คือรถอ่ะมันเหมือนจะหน้าไวหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่คือรถมันออกแนวโยนๆเพื่อนๆ คือแบบมันมันขับไปรถมันออกมาแนวโยนนะครับ ตอนเลี้ยวเนี่ยผมแนะนำให้เบานะ ไม่งั้นนะรถมันเลี้ยวไม่ไปเลยนะครับ รถมันออกแนวโยนๆหน่อย คือการขับมันอาจจะดีก็จริงเพราะว่าเป็นขับสี่แต่ว่ารถมันโยนนะครับ น้ำหนักมันเบาเกิน มันเบาเกินกว่าความแรงที่มันจะรับได้นะครับ เวลาที่เพื่อนๆทุกครั้งที่เจอเนินหรือว่าเจอทางเลี้ยวเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะเบาก่อนนะครับ หรือปล่อย W เฉยๆได้ไม่ต้องกดไม่ต้องกดเบรกนะ แต่ว่าปล่อย W ก่อนนะครับ ผมคิดว่าประมาณนั้นนะ ไม่งั้นแม่งก็รถนี่คือไปหมดเลยนะครับ รถมันก็ดี มันเป็น feeling ที่ไม่มีก็จริง แต่ว่ารถมันก็แบบไม่ได้แบบขับแบบโอ้โหโอ้โหดีมากอะไรเงี้ย อันนี้ผมแค่ที่ผมให้สิบสิบคือโดยรวมไง อ่าผมให้สิบสิบคือโดยรวมนะครับ ไม่ได้แปลว่าคันนี้แม่งคือ the best ที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่มันเป็น feeling ที่เราหาจากคันอื่นไม่ได้แค่นั้นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราไป test กันดีกว่าครับ ลุย W อย่างเดียวสามสองหนึ่งอย่างนี้มันออกตัวไวเว้ย
เออ
โอ้โห
มาแล้ว
โอ้อาแปดแรงว่ะ
เฮ้ยทำไมมันทำไมสิบเอมันแรงยังวะ
wide body ป่ะพี่พี่ท็อป wide body ป่ะ
wide body
ธรรมดา
wide body เมื่อกี้ผมเห็นตีโป่งเฮ้ยไอ้เหี้ยแพ้นักขาด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกงโกง
ผมผมผมที่สุดท้ายเลยเอสเก้าห้าที่สุดท้าย
โอ้ยเหี้ยเฮ้ย
ไม่มีบูนี่ก็อาการหนักเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ต้องทำยาวๆไง
ไม่ได้ ตัวแต่งมา
เฮ้ยบัญชีของพี่ที่สอง
เฮ้ย
ของพี่โอ้ของผมที่สุดท้าย
ก็ผมแพ้นักขาเลยนะเว้ย
ผมที่สาม
อ่ะไปปลาไปปลา
เอาสุดท้ายคนเลย
three two one ออกตัวไว้ออกตัวไว้โอ้โหโอ้ได้แค่ออกตัวไวว่ะ
เฮ้ยต้องแดกหน้าถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยต้องแดกนะ
โทษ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 
เฮ้ยทำไมสิบเอฟรอบนี้อ่อนจังอะหรือมันสายรถทำไมขับรถสาย
เขาเล่นเล่นไง
เฮ้ย
ที่สาม
เฮ้ยรอบนี้ราคากินไม่ได้ทำไมเราเมื่อกี้แพ้ราคาได้ไงผมไม่ได้ชน
ที่สามเหมือนเดิม
ที่สุดท้าย
จบที่สอง
ไอเด็กเหรออิตาลี
อะไรเบอร์ล้อ
อ่าเบอร์ล้อเบอร์ล้อ
อะไรนะพี่ท็อป
อิตาลีเหรอ
ใช่ใช่ไอดี
สามสองหนึ่ง
เอาเฮ้ยคันเร่งค้างเอาเฮ้ย
เฮ้ยน็อกเฮ้ยเฮ้ยกระบะกระบะน็อกว่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้ยแม่งเกาะกลุ่มว่ะ
แรงกว่า
ไอ้คันหน้าไอ้คันข้างหน้าแม่งเกาะกลุ่มใช่ไหมเนี่ย
แดงนะแดงแดงนะข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
หนึ่งครับสองรอบเลย
โอ้โหถ้ายาวกว่านี้แม่งโดนแน่เลยว่ะ
รอบเดียว
ที่สาม
หน้าวอแน่ เอาสะพานเลยนะ
ไหวไหมเนี่ย
ไปบนไปบนปุ๊บออกซ้ายแบบทะลุมาเลยแบบยันไอ้นี่เลยนะผ่านสะพานเลยอะ
ได้
โอเคโอเคโอ
โอเคสามสองหนึ่งลุย
ไป
แม่เกมมันเข้าเกมมันไม่เข้าทีดีต่อเอ้ยมันไม่เข้าทีต่อ
เราเจ๊
เดี๋ยว
ไอ้บุ้ง
เฮ้ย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 
ไปเลยพี่ไปเลย
มาว่ะแล้วเออแล้วพังแค่นี้กูมาว่ะ เอาหน่อยหน่อยหน่อย
มีถามหามาให้โดนแดกกันนะเอฟซี
นี่ขนาดผมเอาพาวได้กันตามตูดอ่ะเออ
ไปทางไหนวะสลือแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาเอาเอาวิ่งไปเราได้ไงวะเฮ้ยเอาโอ้โหน้องโอ้โหโดนเบียดทีเดียว
ไปแล้ว
ตามไม่ทันว่ะ
ไปพี่บานนำไป
ผมตายเกาะกลุ่มเลยโอ้
ห้อยได้ทีนี้
โอ้ยาวด้วยเฮียไม่น่าพลาดเลยกูโดนแล้วต้องมีถ้าไม่มีคนพลาดเนี่ยกูโดนแน่
รถตัดน้ำไงเมื่อกี้
พี่บานน่าจะนำผมไกลอยู่แบตทีนั่งแรงสุดแล้ว
คน
โอ้โหรถ
น่าจะไหวกับ เอ็ก เก้าห้า ตอนเวอร์ชันปกติแม่งมันไม่ค่อยแรงมากเว้ยเว้ยเอาเว้ยกูด่าไอ้เด็กพอพอมันขึ้น top speed แม่งไปนู่นเลย
ก็ผมมันเน้นความสนุกอะพี่ มันไม่ได้เน้นแรงอะเออถ้าไม่ได้แต่งข่าวอะแล้วก็ท้ายไม่ปัดด้วยตอนออกตัว
ไม่ไม่ได้แรงไป
แรงไปเลยกด
เฮียกูว่าแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าแต่มันแรงไปจริงแต่ว่าอันนั้นที่ตามทันผมคิดว่าเราจะกดดูเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยสะบัดสะบัดยะ
มันมันมันไม่ไปมากกว่านี้แล้วมันก็เท่านั้นแหละมีแค่ของพี่ปาที่ไหลไป
มึงขับสี่วิเอ
มันได้แค่นี้แหละเอาต้องหยุดแล้วหยุดฝืนอ่ะเอาเอา
ง เออ
อันนั้นอันนั้นคือรถคาร์อะไรอ่ะ
ไอ้คลาส compact compact เอาเอาแม่งความเร็วจริงๆมันก็น่าจะใกล้เคียงนะเว้ยทำไมมันไม่ใกล้เลยวะ
มันต้องแบบรอไปเล่นแบบที่มันเป็นทางโค้งเยอะๆว่า ถ้าอย่างนี้ไม่น่าสู้ได้หรอก
มันออกตัวเร็วอ่ะ เฮ้ยกูพลาดอ้อเหี้ย
อารมณ์เหมือนรอบที่แล้วที่แบบไอ้รอบวิ่งกลับ ไปปั๊มน้ำมัน
เออตอนตอนไปกับขากลับคือต่างเลยนะ
เออ
อย่าบุม
อะไรพี่
พี่พลาดแล้วนะแม่งบดแม่งขับกลางถนน นี่ขนาดพลาดแล้วเนี่ย
ตามไม่ทันเลยไม่ไม่มีใครพลาดเลยอ่ะโอ้
เราพลาดกันเยอะอยู่
พลาดเออแต่พลาดไปเยอะ
มีอยู่พี่มีอยู่มีอยู่แต่ไม่เยอะ
โค้งนั้นก็เต็มไปหมดเลย
งั้นถ้าถ้าถ้าเขาพลาดกันงั้นแสดงว่าผมตามไม่ทันงั้นแสดงว่าทันแล้วล่ะแม่งความเร็วรถมันตามไม่ทันแล้วล่ะ
แล้วของผมเป็นรถขับสี่ด้วยพี่มันกลับรถทันอุ้ยออปติมัส
เฮ้ยสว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 ย
อะไรข้างหน้าวะ
เหี้ยออปติมัสโคตรเหี้ยเลยออปติมัส
รถคันท้ายสีเหลืองนี่ใครเนี่ยสา สาจะหัวเซโซ
อ้าวตัวชน แล้วมันเลี้ยวไม่ไปได้แล้วมันแข็ง
มันแข็ง
โอ้แต่ไม่ตามไม่ทันเลยผมว่าถ้าไม่พลาดนี่มีโอกาสอยู่มีโอกาส
ที่สาม
แต่พลาดแต่พลาดเยอะนะไอ้ไอ้ที่บอกไม่พลาดนี่คือพลาดอย่างเยอะดูดูดูสภาพแล้วเดี๋ยว
ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่เลยจริง
กระจกพี่ยังไม่แตกเลย
ด้านหลัง
มาเดี๋ยวอธิบายก่อนนะเดี๋ยวเราวิ่งวนตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือน NASCAR เลยตรงเนี้ยมันจะวิ่งวนพอดีนะไม่ต้องวิ่งลงข้างล่างนะมันจะมีทางที่แบบไปต่อวนอย่างเงี้ยเรื่อยๆ เราจะวิ่งกันน็อกรอบแค่สามรอบแค่เนี้ยผ่านตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยก็คือสามรอบชนะเลย โอเคนะ
วนเป็นวงกลมมันนะ
เอาเป็นวงกลมเป็นวงกลมเหมือน NASCAR เลย โอเค สาม สองหนึ่งไป
ไม่มีแต่บอ
ซ้าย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 ชิดซ้ายไว้ โอ้โหบอดบอดไอ้เหี้ยบอด
จะบอดเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ เร็วตกแข้งล่าง
โอ้ยเหี้ยเออ โอ้ยอย่าอย่ากูรู้
แล้วคนตกลงไปทำไงต้องขึ้นมาใหม่เหรอ
กี่รอบนะ
สามโอ้แล้วล่วงไอ้เหี้ยแล้วกูต้องเริ่มใหม่อ่ะ
เอ้ยแล้วล่วงล่วง
เอาทางไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรทางไป
ไม่ผมต้องขึ้นไปป่ะพี่
ไม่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 วิ่งข้างล่างก็ได้วิ่งข้างล่าง พี่ดูเออ รอบหนึ่ง เยอะทางไม่อย่างเล็กเลยข้างบนเยอะบอดเจอบอดคันเดียวก็คือเต็มเลนเลย ต้องหลบซ้ายหลบขวาโอ้โห
พี่สองรอบละ
สอง
รอบแล้ว
เฮ้ยนุ้
เอาแล้วปาด
เหี้ยพึกเข้าไอ้สัตว์ยา
แม่ง
สไลด์
แม่งตีเป็น
คันนี้แม่งแรงยังวะ
โอเคสามรอบละ
โอ้ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง แล้วก็ผมที่สาม ยี่ไม่กลัวไปไหนตัวสาม สองหนึ่ง
รอบนะ
สาม เอาแล้วรอบนี้มาเว้ย เอาแล้วรอบนี้
แรงจังวะ
ผิวจะแจ๋วครับผม
จะเจ้า
ว้ายพี่ เฮ้ยเสียงใครวะเมื่อกี้
ไม่สไลด์
เมื่อกี้
อ้าวพอสไลด์ทีเดียวเขาตามกูมาเลย
รอบปลายพี่ปลาจะแรงกว่า
โอ้โหโคโมได้ยังกำเลยโอ้แพ้สิบแปดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยงงเฮ้ยกูจะงงทางไอ้เหี้ยกูงงทาง กูนึกว่าต้องไปวน
อ่ะคือบินหาย
โอ้ย
บินหายเลย
โอ้ย
ไปพี่ปลาจ้า
ไม่ได้ไปแล้ว
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ถึงแล้ว บางลมให้
เฮ้ย เทโซไม่ได้แต่งเหรอ
ไม่ได้แต่งอะไรเดี๋ยวก็แซงไม่ต้องรีบ
โอ้ยเดินทางดินโอ้ยเชย
เอาไปเก็บนะคันนั้นอะ เอาที่สองผ่านไป เฮ้ยมาว่ะ เอฟ สิบ
พี่ใหญ่
ไม่มาพี่มัน
ผิด
สู้พี่ไม่ได้อะ สิบ F สิบ F
F สิบอะไรวะเนี่ย
เอฟ สิบเอ็ดป่ะ
แต่ว่าก็ เอฟ ห้า เอฟ สี่
ออกเลยนะ
ผมสู้ใครไม่ได้เลย
ผมมาด่ามันไม่ได้เด่นทางแบบนี้ผมมาด่ามันเด่นทางแบบทางโค้งเยอะ
เนี่ย เลี้ยแบบไม่ต้องเบรกเลยอ่ะดีจัด
เออ เนาะ
โอเคเข้ารอบละ
โอ้ เฮ้ยออกอันดับแรกแล้วอยู่อันดับสี่ว่ะ
เอาไปเก็บนะคันนั้นนะ
เล็กเจิ๋ว
โอ้ อ่ะสามสองหนึ่งไป เออ
ไอ้หลังก็พูดจำไม่ได้ว่าวนด้วย
วนวนรอบท้ายวนรอบท้าย
โอ้โห
ไม่ขับไป
โดนรับเต็มเต็ม
ขอโทษพี่
ลอยเลย
โอ้โหไง
เส้นนี้ไม่เคยวิ่งว่ะไม่คุ้นเลย
โอ้โห เอางี้ดีกว่าวิ่งไปกี่วิ่งไปกี่สิบกี่ยี่สิบเลยดีกว่าเออเธอ
ถ้าถามว่าวิ่งวิ่งในจ็อบอะเออวิ่งอยู่แต่วิ่งในนี้วิ่ง
โอ้เคยโอ้โหผมเคยมาทำ meeting ไม่รู้กี่รอบแล้วไอ้ตรงเนี้ย
พี่สาทำหลายรอบแล้วตัวเนี้ย
โอ้โห
วิ่งบ่อยอยู่ ใช่
ตรงไม่คุ้นเลยพี่ไม่ค่อยเข้า
โอ้โหจบแล้ว เรียบร้อย
โอ้พี่พี่ดอมรถคว่ำต่อหน้าต่อตาเลย
โค้งกำลังสวยเลย
เออ มันต้องเบรกก่อน
ขออนุญาตแซงเลยครับ
เส้นนี้แหละ
อยากเซงกันนะ
กูเนี่ยโคตรจัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
เฮ้ย โอ้ยอะไรอะไรอ่ะเอ้ย <laughs> โดนบีซีเมื่อกี้
ไปแล้วเฮ้ย
อยู่ต่อหน้าต่อตาเลย
อันนี้ภารกิจอะไรอ่ะ
อีเวนต์อ๋อวัดความเร็วความเร็วเกี่ยวกับความเร็วพี่
ออกเร็ว
โอ้แล้วมันมาได้เหมาะเจาะพอดีนะมาได้เหมาะเจาะพอดี พี่รุ่นอ่ะ
เอ้า
พี่รุ่นน่าจะทรมานขับรถขับหลัง <laughs> วอเช่
โอ้ โอ้ โน
ไม่โดน
เฮ้ยพี่คนท้ายนะเฮ้ย
เฮ้ยมันไม่จิกเลยว่ะ รถเฮ้ย
เอาไปเก็บนะ
เอาไปเก็บโอ้ เรียบร้อยโดน
อะไรกูเนี่ย
เฮ้ยเจ๊ทำไมแรงอย่างอะเจ๊
ไม่ธรรมดา
เอาไปได้
ซ้ายอ่ะไปขึ้นขึ้นขึ้นซ้ายอ่ะ
ขวาว้า
ขวาก็ได้เอา
เฮ้ยไอ้นี่ก็เคยวิ่งมันไม่รู้กี่รอบแล้วเฮ้ยจำไม่ได้ยังไงวะน่ะ เฮ้ยไปเล่นเกมเอานี่ไงบอกแล้วอย่าไปเล่นเกมยิงปืน
เล่นกรรมเยอะไปเลย
ไม่ให้มันเป็นเลี่ยมมันเป็นเลี่ยม
เป็นเหลี่ยม
ถ้าพี่บอกขวามันก็แซงพี่เลยฮะ เฮ้ยกูก็ไม่รู้
เนี่ยรถคนเดียวเลย
อ่ะแต่มันวิ่งจบที่ไหนอ่ะจบที่ปั๊มเหรอ
ไม่ใช่มันจะตรงมัน่มันจะเป็นเข่าไปเรื่อยๆจนมันจะไปจบที่เดิมพี่
ใช
ที่เดิมพี่อืม
ฮะพี่เคยวิ่งไปแล้วนะ
ไม่เคย
อื้อหือ
มันจะไม่เคยได้ยังไง
สมัครถึงปั๊มแล้วออกขวาไง
วิ่งไม่รู้กี่รอบเนี่ย
เป็นทางไหนวะเนี่ยเรื่องหน้านี่เหรอ้
โอ
ผมว่านะถ้าถ้าไอสนามบินวิ่งบ่อยนะผมว่าอันเนี้ยน่าจะลองจากสนามบินเลย
น่าจะขึ้นซ้าย
เอ้าแล้วสองคนนั้นไปไหนอ่ะ
ออกไปไหนแล้ว
เฮ้ยจะพากันไปไหนวันนี้
เราไปไหนกันนะ
อ้าวทำไมวนไปทางนู้น
รอก่อนไหมรอก่อนไหมรอก่อนไหม
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอ
แต่ว่า
เอ้ยทำไมทำไมวนวะเออเจ๊
เฮ้ยโอ้โหทั้งสองคนแล้วเคยเป็นคนที่เคยวิ่งด้วยโอ้โหถ้าไม่ได้บิวผมจะ
เอ้ย
ไม่เคย
ไม่ว่าเลย
มันจะไม่เคยได้ยังไงเนี่ย
พี่อะพี่
ไม่รู้ลืมลืมหมดแล้ว
ไม่งั้นพี่ก็ต้องคุ้นเออ
เฮ้ย
เกิดแล้ว
ลืมหมดแล้ว
ไม่งั้นพี่ก็ต้องคุ้นมาแล้วดิ
โอเคไปไปไป
มันเปิดประทุนเลย เน้นชิว
วิ่งใหม่มาแล้ว
เอ้ยเปิดหัวก่อนนี่
จำทางเลยเกจำทางเลย โอ้
มันจะไม่เคยได้ยังไง
เจ ดีเจ ดี เอ็ม ทีไรผมบอกเลยว่าเส้นนี้ไม่เคยพลาดเนี่ย
อะไรพี่เป็นไร
ถ้าวิ่งจ็อบอะเออวิ่งอยู่ในไอ้พวกนี้เลย
มันจะมีอันนั้นเช็คพอยต์เก็บ
แต่ถ้าวิ่งเล่นอย่างเงี้ยไม่เคย
เออ พูดถึงนึกนึกพอนึกถึง meeting มีคนนึงมาขอผมอยู่บอกว่าอยากได้ไอ้อะไรนะช็อตของไอ้ อ่าเรียกอะไรวะ ช็อตช็อตจากไอ้ meeting อ่ะไปลงอ่ะไปลง TikTok เขาอ่ะ มาขอผมอยู่อะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมก็น่าจะน่าจะมาดูดคลิปไอ้ที่เป็นเป็นของฟาสกับอะไรไปก็ไม่รู้
อืม
อ่ะไอ้นี่ไปไหนต่อวะนะ
ได้แล้วมาสุดเลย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 
ขึ้นไหนต่อ อ๋อขึ้นซ้าย
สุดเลยมันมีทางให้ออกซ้ายอ่ะ
คือที่ไหนปั๊มมึงเหรอ
ขึ้นตรงเอ่อไอ้เขาเขาที่เราเล่นคาสิโน
ครับรอผมรอก่อนรอพี่สาวก่อน <laughs> ลืม
อื้อหือ สายนี้สายนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เนี่ยพอพอพอไม่อยู่ในสนามไม่มี
เกียน
checkpoint อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่างน้อยให้พี่เถอะพี่ไม่รู้ทาง
เฮ้ยอ๋อ
ไอ้เหี้ยตกหลุม
อันนี้มันแข่งหลังถนนไม่มีกฎใช่ไหมนะ
เออ เฮ้ยอื้อหือ สไลด์เลยเหรอโอ้ ผมครับ ขึ้นเลย
พี่ว่าเส้นตรงเนี้ย
เหินไปไหน
อะไรวะน่ะ
เหินไปไหน
พี่ว่าเส้นตรงเนี้ยมันจะวิ่งยากไปเส้นเนี้ยมันชอบหลุดตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยมันมันตั้งดักไว้เลยดักแบบกะว่าคนรักไก่อะ
ก็เหี้ยเลย
เอื้อ
เออจะให้ใครใครจุบตู้จะยังไง
เฮ้ย อย่างงี้พอเลี้ยวแรงๆรถไม่ยกเอาเอาเอา
รีบไปแล้ว
เฮ้ยจอดับไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนจอดับไปขึ้นเหินไปแล้ว
เอาเถอะ
เฮ้ยทำไมวาร์ปจังเฮ้ยเท่าเนี้ย
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไงทางเล็ก ยังไง เนี่ย เฮ้ยเออ เออเออ เออโอ้โหไม่โดนรถเฉี่ยวอีก
ระวังตกเขา
โอ้โหรถขนาดรถเล็กมันยังเฉี่ยวกูโดนอีกโอ้ตายตาย
เดี๋ยวพี่แรงว่าโทษที
อ้าวเฉี่ยวกูจะไปแบบเขาไอ้เหี้ยแล้วกูกิ้ง
เดี๋ยวพี่แรงกว่าโทษที
โอ้ เฮ้ยไม่ใช่แล้วว่า
ที่รถของคุณดูนะ
โอ้โอ้รถกิ้งโอ้เลี้ยวแรงก็ไม่ได้อีกนี่รถเลี้ยวเลี้ยวแรงรถกิ้งอีกโอ้โห
รถเล็ก
โอ้ย โทษพี่
กูจะได้ไปไหมเนี่ยเนี่ยเออ เออ
เออแต่อื้อ
เออ
เซิร์ฟก็ได้
โอ้ยเยอะ
เฮ้ยคันโอ้ยเย้
อ่ะส่งเขาให้
ไปแล้วพี่ปาทางไหนอะพี่ปา
ซ้ายซ้าย ก็พี่ดูตามลาย
โอ้โอ้
โดน
ไฟโฟ
รออยู่รออยู่มาดิ
พี่สาโดนโดนผมชนไม่พอโดนพี่ชนต่อ
โอ้โหโอ้โหเบรกเบรกเบรก
ไอ้ท็อปเป็นไรทรงเดียวกับพี่เลยนี่ว่าเมื่อกี้
ก็ลื่นลื่นลื่น
มา
ไม่รู้ลื่นอะไรเมื่อกี้
ลื่นดิน ลื่นดิน
แก้มือได้นะครับ
มา
พี่รู้ทางแล้วจำมันมั่วเลย
โอ้โหกูรอดได้ไงวะเนี่ย
Oh! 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 Oh my God! Oh! Are you? I bet he's not recording. Are you recording, Crickshaw?
แบกขี้
มา โอ้โอ้โอ้โดนย่าโอ้โหรถยกล้อโอ้โห
เอาโซมือสุดที่นี่เหรอ โจ
เออ
มันมาสุดที่นี่เหรอ
ไม่ใช่ขึ้นไปขึ้นขึ้นไป
เขาทำอะไรอยู่
เลยไปแล้วก็ จอดรอดูเฉยๆ แล้วก็เลี้ยวขวา
โอ้
ทางไหนอ่ะเฮ้ย
เลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็ขับไปตรงอุโมงค์แล้วก็
เอ๊ะ
พอออกอุโมงค์ก็ขึ้นไป
เลี้ยวเลี้ยวขวาใช่ไหมองค์โมงเลี้ยวขวา
ใช่ใช่ ออกอุโมงค์ก็เลี้ยวขวา
ไม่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 เราเราจะไม่คนสุดท้าย
เฮ้ยแต่เหมือนไอ้ ลายนี้พี่ไม่คุ้นเลยว่ะ พี่ว่าไม่น่าเคยวิ่ง
เออไม่คุ้นเลย
มันจะไม่คุ้นได้ยัง
หรอกค่ะ
อื้อหือ
ไงขับไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
เอ้ยจะโตขับแต่พี่ไม่ได้ขับมั้งไม่
เฮ
โอ้โห
้
ว้า
ย
โอ้
ไม่มีขับไม่ได้ขับอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เราจะไม่คนสุดท้าย
ขวาป่ะ
ขวาขวา
ขวาขวาเฮ้ยไปไหน
คือแบบพี่รู้จักกันมาตั้งหลายปีมึงยังไม่เคยขับสักรอบเลยเหรอ
เออ นี่ไงแล้วแซงโค้งสุดท้ายโอ้โห
เฮ้ยจริงไม่ครับ
นี่ไง winner
โอ้ยอ้า
ที่สามเลย
ที่สามได้ไงพี่อะที่สอง
ยังไง
เฮ้ย
แต่โซมันปีมันมีโซมันถึงก่อน
ที่สามไง
เราไปรถกันด้วย
แล้ว มันจอดดูเฉย
อ๋อ
อืมเป็นไงไปดอมไล่เปล่า
พี่ดอมเลยบอก
แต่ผมว่าคันนี้แม่งคุ้มมันไม่เอาเลยว่ะมันเหมือนจะดีมันก็ไม่ดีแบบคันเนี้ย
อ่ะ
มันไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ๊ย
หน้ามันไม่จิกเข้าไปที่พื้นอ่ะ
มันไม่เอาอะไรแล้วกับชีวิตกันแค่นั้น
แก้มือสักรอบนะ
โมเครื่องอ่ะ